ค่ะสวัสดีค่ะสวนของอิ๋วชวนปลูกวันนี้นะคะ จะมีเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการ ซื้อหน่อกล้วยมาฝากเพื่อนๆนะคะ เวลาเราสั่งซื้อออนไลน์นะคะ เราไม่มีเวลานะคะรับของเสร็จเรียบร้อยแล้วหน่อกล้วยที่เราได้มาแล้วเรียบร้อยเราไม่มีเวลาปลูก หรือเนื้อที่เรายังไม่พร้อมเพื่อนๆ เเขาจะให้มาเป็นหัวโล้นๆนะคะ เพื่อนๆอิ๋วแนะนำให้เพื่อนๆใส่ถุงดำอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องผสมดินปลูกอะไรทั้งนั้นนะคะ เอาลงในถุงดำแล้วก็ขุดดินร่วนหน้าดินร่วนเราใส่เข้าไปได้เลยนะคะ กรณีที่เพื่อนๆไม่ได้อยู่สวนแบบอิ๋วนะคะ จะมีดินปลูก ก็ ดินถุงของเราอะค่ะได้เลยโดยที่ไม่ต้องผสมปุ๋ยคอกนะคะ เขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยนะคะอันนี้คือใส่แต่หัวอย่างเดียวนะคะ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ความพร้อมของหัวเขานะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่เราพร้อมแล้วเราค่อยเอาไปลงปลูกตามปกติค่ะ